ขอเชิญชะนีทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนามเป้า เดี๋ยว เรียกยังไงนะพูดชื่ออะไรนะเชิญใคร
เหมือนหูเพี้ยน
ดูปากนะคะดูปากนะคะ
ขอเชิญ
ชะนี
ฉันได้ยินไม่ผิด
ทำไมวันนี้เชิญ
ชะนีแปลว่าผู้หญิงเจ๊เชยไม่รู้เรื่องมัวแต่จิกฝออยู่ละสิ
เอาเดี๋ยวชะนียังไม่เคลียร์จิกฝอคืออะไรไม่เข้าใจ
เดี๋ยว มาอีก
ก็ฝรั่งไงคะ
จิกฝรั่ง
เดี๋ยววันวันทำอะไรอยู่คะทำไมไม่รู้สักแสงของกระเทยเหล่านี้เลย
เจ๊แต่แปลกมากทำไมเดี๋ยวนี้ภาษาของพี่ๆเขามันแบบมันฮิตจัง
นั่นน่ะแต่
เยอะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยตุ๊ดเยอะ
ค่ะพี่หนูว่าเราเชิญผู้เกี่ยวข้องมาสนทนาด้วยดีกว่า
มา
คนนี้เนี่ยถามได้ตอบได้ขอเชิญพี่นุ้ยค่ะ
ดีเจนุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
พลาสติกแล้วปะลูก
ก่อนที่จะเคลียร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่านุ้ยเนี่ยเป็นผู้ชายเรียบร้อย
ใช่คุณแม่เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นอยู่ใช่ไหมคะคุณแม่บอกไว้ตลอดว่าเป็นผู้ชายเรียบร้อย
ใช่ฮะ ถ้าแม่ดูอยู่ด้วยตรงนี้ก็
ขอเคลียร์กับแม่เลยแม่ครับ
เป็นการแสดงครับแม่
แต่ทีนี้ก็ว่ากันว่าพวกสับแสงที่มันออกมาตอนนี้เยอะแยะเนี่ยมันมาจากพวกกลุ่มพวกหนู
คือคนพวกนี้เขาจะมีความแบบความคิดสร้างสรรค์สูง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแบบว่าจริงๆนี่จะไม่ค่อยรู้
จ้า
ว่าเรื่องราวตรงนี้เป็นไงแต่รู้สึกปลื้มปริ่มแล้วก็แสนเก๋มากๆเลย
มีตัวอย่างให้ดูคุณผู้ชมขาอยู่แถวซอยมหาดไทยลาดพร้าว 122 ไปดูเพศนี้ว่ารอดจริงขนาดไหนทำได้ทุกอย่างแค่ไหนไปดูค่ะ
เขาว่าที่ซอยมหาไทยย่านลาดพร้าวมีตัวแม่จริงเท็จแค่ไหนลองไปดูค่ะ
ตอนนี้มีเก้มีกวางเยอะจริงป่ะฮะ
ไม่มี ไม่มี
โอ้ยไม่มีไม่มาเลยล่ะก็จะมีกันอยู่ตรงนี้นี่แหละ
อุ๊ยตายตายรายนี้ไม่น่าจะใช่ตัวแม่นะคะว่าแต่ตัวแม่อยู่ไหนละจ๊ะหนุ่ย
อุ้ยตายแล้ว ที่นี่เขามีงานอะไรอะพี่ ว้ายตายแล้วตัวแม่
เจอแบบนี้ถึงกับต้องเซิงเข้าหาเลยทีเดียวเจ๊คนนี้ก็คือเจ๊แองจี้แห่งร้านส้มตำแซ่บเวอร์เจ๊แกบอกว่าที่ต้องแต่งตัวจัดเต็มพร้อม dance ขนาดนี้ก็เพื่อสร้างสีสันเรียกรอยยิ้มให้ลูกค้านั่นเองค่ะ
พี่ชอบเต้นจ้า
อ๋อพี่ชอบเต้นแล้วเต้นด้วยชุดนี้เหรอฮะ
จ้า จ้าทุกวันเลยจ้า
แล้วก็เต้นอยู่ในร้านอาหารนี่เหรอพี่
จ้า
และแขกไม่ตกใจหมดเหรอฮะ
อุ้ยลูกค้าแห่งมากตัว
ลูกค้าชอบ
ชุดของเจ๊แองจี้นี่แกมีเยอะนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสาวหมอลำซิ่งกระโปรงสั้นแถมยังเปลี่ยนไปตามเทศกาลอีกด้วยค่ะและไม่ใช่แค่การแต่งตัวเท่านั้นนะคะที่แซ่บสมชื่อร้านส้มตำของเขาก็แซ่บไม่แพ้กันเริ่มต้นเรียกน้ำย่อยด้วยออเดิร์ฟลาวรสจัดจ้านฝีมือของเจ๊ก่อนเลย
ชอบเผ็ดไหม
ได้ทานได้แต่ไม่เยอะ
ใส่พริกแห้งด้วยนะถ้าไม่ใส่พริกแห้งไม่อร่อย
อ๋อเหรอฮะมันจะได้มีกลิ่นหอมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ถ้าตำแตกมากมันสิเผ็ดพอแล้วเอากระหั่นมะเขือเทศ
อ๋อโอเค หั่นมะเขือเทศ
หั่นลงไปใส่มะนาวใส่มะนาวสดจึงสิแซ่บ
จ้า เดี๋ยวไม่บีบเหรอฮะป่าแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ไม่ต้อง อันนั้นเอาใส่ให้มันมีกลิ่นมีสีมีหอมเขย่าก่อนนิดนึง
จ้าอู้ตายละ อ่ะเขย่า
บอแมน
เขาไปเอายังไงล่ะ
ตำลงไปเลยตำลงไปเลย
ตำก็ตำบอกเขย่าก็ไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้ ลืมตัวอีกแล้ว
โอเค
มัวแต่หยอกกัน อย่าลืมนะคะว่าต้องใส่เครื่องปรุงทั้งน้ำตาลปี๊บน้ำมะนาวแล้วก็น้ำมะขามให้รสกลมกล่อมที่สำคัญก็คือน้ำปลาร้าเข้มข้นสูตรเด็ดของที่ร้านจะได้หอมนัวจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็เส้นมะละกอตามลงไป
บัดนี้เราก็ลงเส้นไป
อันนี้ไม่ต้องตามแล้วนะคลุกเอา
ตำไปเลยจึงสิได้เข้าเนื้อเข้าหนัง
เข้าเนื้อเข้าหนัง
ตำแห้งๆตำแห้งๆ
ตำแห้งๆ แล้วจะมากลืนน้ำลายทำไม
มันฮะ
กลืนน้ำลายทำไมตะกี้
ยำตำบักหุ่ง ถ้ามันหอมเนาะหอมส่วนใจซิมมึงกันดู
อ่ะชิมชิมชิม
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีแบบนี้แหละค่ะออเดิร์ฟลาวซึ่งก็คือส้มตำปลาร้ารสจัดจ้านที่เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงทั้งใบสะระแหน่ถั่วงอกขนมจีนไข่เค็มและขาดไม่ได้ก็คือแคบหมูกรุบกรอบยิ่งกินก็ยิ่งแซ่บมาก เพราะความเข้มข้นหอมนัวจากน้ำปลาร้ารสเลิศที่จะต้องใช้ปลาร้าถึง5ชนิด
ของเราสิเก็บมาหลายจังหวัดมาร่วมกันอยู่ตรงนี้ก็คือบรรดาพวกกระเทยหลายๆคนมาร่วมกันอยู่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือมาร่วมกัน อันนี้ของกาฬสินธุ์บ้าง
อันนี้กาฬสินธุ์แล้วทำไมเป็นสีแดงนะฮะ
อันนี้ เป็นปลาร้าแดงจ้ะ
ส่วนอันนี้
อันนี้ก็สิเป็นปลากระดีมาจากภาคกลางเฮา
ปลากระดี่ภาคกลาง
อันนี้ปลาสร้อยมาจากร้อยเอ็ดเฮาอันนี้เป็นปลาร้าโนง
ปลาสร้อย คือ
ปลาร้าโนงก็คือจะมีกลิ่นที่หอมมาก
ปลาร้าโหน่งอันนี้
อันนี้เป็นปลาร้าล่ำค่ะ
ตักปลาร้าทั้ง5ชนิดใส่หม้อต้มรวมกันจนน้ำเข้มข้นใส่กระเทียมดองตามลงไปให้หอมนัวตัดรสเค็มด้วยน้ำตาลปี๊บนิดหน่อย
ปล่อยไว้สักพักจนมันอวยตัวย
กล้วยตุ้ยคืออะไร
เนื้อมันจะเละออกหมดแล้ว
อ๋อเนี่ยอ้วนต้วนแล้วเห็นไหม
เนี่ย มัน เริ่มกินก็หอมออกมา
จ้า
ประมาณสักครึ่งชั่วโมงเคี่ยวมันจะได้หอม
กว่าน้ำปลาร้าจะอ้วยต้วยก็ปาเข้าไปครึ่งชั่วโมงค่ะและเราก็กรองเอาแต่น้ำเข้มข้นไปหมักต่ออีก1 อาทิตย์ถึงจะได้น้ำปลาร้ารสเลิศที่ทำให้ส้มตำอร่อยเลิศทุกครกโดยเฉพาะเมนูเด็ดของร้านอย่างตำโคตรเวอร์ที่ใครมาเนี่ยก็จะต้องลองชิม
ตำโคตรเวอร์บอกค่ะก็คล้ายๆตำปลาตำมั่วตำซั่วพื้นบ้านเท่านี้แหละ
ตำมั่วตำซั่วก็ใส่แคบหมูใส่ขนมจีนใส่ มะเขือใส่อะไรลงไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
คล้ายๆกันแต่ของเขาสิต่างเลย
ต่างยังไง
เขาสิใส่กุ้งนางคือจังสีกุ้งนางสีสวย
อ๋อนี่กุ้งนางนี่กุ้งฝอยเนาะกุ้งฝอยแล้วไปเอามาจากไหน
เอาสองอย่าง กุ้งฝอย ก็สั่งมาซื้อมาจากตลาดสดๆแล้วก็มาคั่วเอง
ซื้อ อ๋อต้องคั่วก่อนด้วย
ใช่
อันนี้คือเม็ดกระถิน
เม็ดกระถิน
อันนี้ก็มันๆกรุบ
ใช่แล้วก็มีพวกหอยเชอรี่
ๆอ๋ออันนี้คือหอยเชอรี่
ใช่เส้นตำโคตรเวอร์
เห็นแค่เครื่องเราเนี่ยก็ต้องบอกแล้วค่ะว่าเยอะโคตรเวอร์สมชื่อ อย่างกุ้งฝอยเนี่ยก็จะต้องไปคั่วกับไฟร้อนๆให้หอมน่ากิน ส่วนหอยเชอรี่เนี่ยซึ่งปกติจะมีหมึกเหนียวๆเยอะๆ ก็จะต้องเอามาขยำกับน้ำมะนาวสด ก่อนที่จะเอาไปต้มให้สุกค่ะ
เขาก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่ง
คือ
ข่าตะไคร้
อ่า
ใส่หลายๆเท่าใดยิ่งหอม
ฮะ
มันจึงจะได้แบบว่าบ่มีกลิ่นหอย
อ๋อ ใบมะกรูดหน่อยนี่เหมือนทำต้มยำเลยนะคะคุณพี่
มันนี้ก็ใบมะกรูด คล้ายๆกันเลยจ้า ให้มันเดือดก่อนได้ค่อยเอาหอยลง
จ้า
สมันสิข้าว
ใส่หอยเชอรี่ลงไปในน้ำเดือดจัดปรุงรสนิดหน่อยเพิ่มความอร่อยให้เข้าเนื้อ
เป็นยังไงสินุ่มบ่
อืมโอเคฮะ
มันจะตัดความคาว
ตัดความคาวแล้วก็หนุบหนุบหนับหนับกรุบกรุบกรับกรับ
เตรียมเครื่องโคตรเวอร์พร้อมแล้วก็ใส่พริกสดพริกแห้งและกระเทียมลงไปตำให้แหลกฝานมะเขือเทศและก็มะนาวลงไปตามด้วยถั่วฝักยาวและที่เด็ดของที่นี่ก็คือมะเขือม่วง
เดี๋ยวเล่ามะเขือม่วงพระเอกในงาน
อ๋อทำไมต้องใส่มะเขือม่วง
นี่คือ มันเป็นอัน ซื้อกับของร้านเฮาทุกคนเด็กน้องๆก็ใส่สีม่วง
อ๋อ
เพราะเป็นเอกลักษณ์ของร้าน
คือที่อื่นจะใช้มะเขือเขียวมะเขืออะไรว่าไปแต่ของเราต้องม่วง
ม่วงอย่างเดียวถ้าบ่แม่นมะเขือม่วงก็บ่แซ่บอีก
เออ จ้าแหมไวเหลือเกินไวเหลือเกิน ไวโอ้เก็บฉากอีกแล้ว
ใส่น้ำมะขามไปสักนิดนึงปลาร้าสักซอสหนึ่ง
อ๋อ จ้า จ้า
บ่แซ่บ
แซ่บมะไม่ใส่อีก
ใส่อีกบ่แซ่บ
ใส่หอยเชอรี่ที่ต้มไว้ลงไปพร้อมกับหน่อไม้ดองเส้นมะละกอแครอทใส่ขนมจีนอีกนิดหน่อยตามด้วยผักชีฝรั่งปิดท้ายความแซ่บด้วยกุ้งฝอยคั่วและก็เม็ดกระถิน แซ่บอีหลีแซ่บทั้งอาหารแซ่บทั้งคนตำ
แต่งตัวอย่างนี้ลูกค้าว่าไงบ้างฮะ
ลูกค้าก็บอกว่า อุ๊ย อีหยังมายืนอยู่ตรงนี้
อ่า
คือสวยแท
อื้
จึงได้มากล้าตำบักหุ่งว่าสั้นแหม่ย่านบ่ย่านปลาร้าบ่จ้า
ม มีเดินสะดุดบ้างมา
ก็เดินสะดุดจนมอง
เออ
น้ำลายจนหยด
อ๋
ก็เลยบอกโอ้จะเป็นเจ้ากระโพดเนาะ
อ อืม
คือจะบ่เคยเห็นกันนี่แหละค่อยสวยอยู่แล้วบ่ต้องมองหลายที่
สะดุดความสวยเอาเพลงมาเพลงมาเพลงมา
เพลงมากันยาว
เอาเพลงมาอ่ะ อุ้ยตายละ อ๋อ
โอ๊ยปลาร้าสิบ่หกใส่เบิดละบ่
เพลงมาจังหวะก็พาให้ม่วนหลาย เจ๊แองจี้เนี่ยแกเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอย่างนี้แหละค่ะเลยทำให้ลูกค้าติดอกติดใจแม้แต่ดีเจนุ้ยเองก็ยังชอบเลยถึงขนาดอยากจะสวยเหมือนเจมั่งอะดูสิว่าจะสู้ไหวไหม
สมคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกล้ามแขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไถหน้าซอย หน้านนหน้าลุมคือสีซุ่มดีเนาะ
ท่ามีท่าบาง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ ว่าแม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด หุ่นกะใดสเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้ง
คุณแองจี้มาด้วยนะคะ
ทำอะไรนางทำได้หมดเลย
สวัสดีค่ะ
พี่แองจี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
เขาบอกว่าถ้าลูกค้ามาจะถามหาแต่พี่แองจี้จริงไหม
จริง
จริงเหรอ
ถ้ามีคนอื่นตำอ่ะ
ถ้าแองจี้ไม่อยู่อ่ะ
ต้องฝีมือ
ไม่ได้นะ
ก็แสดงว่าวันนั้นร้านปิดใช่ไหม
ก็ยังเปิดอยู่ค่ะก็ยังมีวิญญาณอยู่ตรงนั้น
เจ๊รู้ไหมว่านอกจากเขาจะได้ใจลูกค้าแล้วเนี่ยเขายังได้ใจสามีอีกด้วยนะคะ
ได้อะไรอีก
พี่ฟังไม่ผิดเจ๊
แองจี้มีสามี
แองจี้มีสามีค่ะคบกันมาเนี่ย7 ปีแล้วนะคะเจ๊ค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
จริงๆฮะ
จริงๆอย่าเพิ่งเล่าค่ะ
จริงเหรอพี่นุ้ยอิจฉาไหม
เดี๋ยวอย่างนี้ช่วงหน้าเราค่อยมาดูว่าพี่นุ้ยเนี่ยเขาจะตาร้อนขนาดไหนสักครู่เดียวค่ะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ ว่าแม่น
วันนี้เตรียมมานะคะ
คุณนุ้ยจะสอนหนังสือล่ะ
นุ้ยเขาจะสอนให้เราอ่านค่ะ
ถูกต้องฮะนี่เตรียมมาให้พี่ๆอ่านกันให้เจเจอ่าน
เอามา
คนนี้เก่ง
กัน
พร้อมกันเลย 1 2 3 หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
สุด อ่ะ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี
หีบมากมีหีบหีบหีบหนี
หนีหีบ หนีเจ๊ หนีหีบอย่าแยกคำ
อย่าแยกคำฮะอย่าแยกคำรวบเข้ามา
น้องเอาแต่หีบหีบหนีบหนีบพี่ก็ไม่รู้ดิ
ชี้ อย่าชี้ฉีกกันสิคะชี้รวมๆกันนะคะ ต่อเลย
ไอคนคิดนี่มันใครเนี่ยอยากเห็นหน้ามันเลยเนี่ย
เห็น
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็น
หนีหีบหนีบหนีกัน
เห็น
หีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ้ย
หีบหนี
โอ้ย
คือออกเสียงไม่ชัดก็ความหมายเปลี่ยนแล้ว
เป็นการฝึก skill ฮะฝึกทักษะของ
ต้องขอ
แล้ว
เรา
ขอบคุณครูภาษาไทย
คุณครูล่ะครูอ่านได้เหรอ
คุณครูใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่านเร็วๆเลยนะ
ที่ให้คุณครูลองดิคุณครูอ่านเชิญ
ไม่มีปัญหาฮะเรื่องตรงนี้ หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนีหีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหายเห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ้ย อันนี้อาจจะยากเกินไปสำหรับเจเจ
ในที่ระหว่างน้องกำลังหนีบกับหนีกับหีบเนี่ยน้องหายใจทางไหนคะ
มันต้องไวฮะแล้วถ้าไวแล้วไม่ผิดคือทักษะเราโอเค
อ๋อ อย่ายื้ออย่ายื้อ
นี่ไง
อันนี้อาจจะยากไปอันมีง่ายๆให้สำหรับทุกคนตรงนี้
อาจจะได้ค่ะ
ง่ายๆ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
อันนั้นยากกว่าอันนี้ง่ายมากง่าย
ได้ไหม
ไม้ขัดแตะหัดแตะแหก
มาก
แหกดูรูแตะ
ไม้
ไม้ขัดแตะ
อะไรนะ
มันยากไปสำหรับ
แหกแตะ
ไม้ขัดแตะแหกแตะแหกดูรูแตะ
พี่
ไม้ขัดแตะแหกแตะโอ้
แหกดูรูแตะ
ไม้ขัดแตะขัดแตะแหกดู
แหกดูรูแตะ
แหกดูรูแตะ
รูแตะจะไปแหกดูทำไมล่ะคะ
นี่เดี๋ยวนะเรื่องอ่านคล่องอ่านไวเนี่ยนะคะต้องยกให้คนนี้เขาเลย
ค่ะ ยังไงลูก
ยอม
จริงๆเร็วจริงๆแต่ถ้าเป็นเรื่องตำแซ่บเนี่ยนะคะต้องยกให้คุณแองจี้ค่ะแก
ยอม
นะ
ตำจนได้แฟนน่ะเจ๊
จริงๆไม่ธรรมดา
จริงๆลองไปดูสิ
ร้านแซ่ บเวอร์ในซอยมหาดไทยแห่งนี้เขามีแม่เหล็กประจำร้านอย่างเจ๊แองจี้เป็นขวัญใจลูกค้าเพราะทั้งสนุกแล้วก็รำสวยนั่นก็เพราะเจ๊แกเนี่ยเคยอยู่วงหมอลำมาก่อน
รักเรื่องการร้องการรำตั้งแต่เด็กๆเหรอฮะ
จ้ารักมาตั้งแต่เด็กๆเลยจ้าไปเต้นเป็นหางเครื่องอยู่วงหมอลำซิ่งเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆอยู่โดนไปก็เป็นครูสอนเต้นไป
อ๋อ ถามจริง ว้ายตายละถามจริงเป็นครูสอนเต้นเหรอฮะ
จ้า จ้า
สอนนุ้ยหน่อยสิฮะสอนนุ้ยหน่อยจ้ะ
โยกซ้ายโยกมือคันสลับ ยัวเข่า ออนละซ่อนออนแอน
โอ้ยเสิร์งกันม่วนอกม่วนใจใส่กันเต็มที่แต่ต้องขอบอกว่าที่เจ๊แองจี้หันมาเอาดีในการตำส้มตำนั่นก็เพราะเพื่อนเพื่อนชวนมาค่ะแกฝึกตำอยู่ถึง3 ปีนะคะกว่าจะอร่อยเลิศแบบทุกวันนี้ที่สำคัญแกยังชอบคิดเมนูใหม่ๆอย่างตำหนองคายจานนี้เป็นต้น
ตำหนองคาย
ตำหนองคาย
แพร่
ทำไมชื่อไม่คุ้นหูไม่อะไรเลยล่ะ
โอ้ยอันนี้ไปจังหวัดหนองคาย
อ๋อ
ก็ไปซื้อส้มตำเพิ่น
อ๋อ
มาลองกินเบิ้งโอ้ยคือบ่แซ่บคือของเฮาวะก็เลยไปตำโซ่เพิ่นเบิ้งเพิ่นว่าอุ้ยคือมาแซ่บแท้ก็เลยเอาอันความคิดของเพิ่นมาใส่เป็นตำหนองคายเพิ่นกิน
แล้วตำหนองคายเนี่ยมันต่างจากทั่วๆไปยังไงฮะ
ตำหนองคายมันก็ต่างคือมันสิเป็นเมียงอีสาน
เมี่ยงอีสาน
แท้
เมี่ยงอีสานที่เจ๊แก่ว่านั่นก็คือตำเมี่ยงตะไคร้ค่ะลักษณะคล้ายๆน้ำพริกที่ใส่ตะไคร้แล้วก็ข่าอ่อนกินคู่กับผักสดๆแต่เจ๊แองจี้เนี่ยแกเอามาประยุกต์ใส่เส้นมะละกอแล้วก็น้ำปลาร้าลงไปตำเป็นส้มตำนั่นเองซึ่งทีเด็ดก็อยู่ที่ข่าและก็ตะไคร้นี้แหละค่ะ
ใส่หลายกับบ่แซ่บ
จ้ะให้พอดีพอดีเนาะ
พอดีงาม ใส่ไปเรื่อยๆหั่นไปเรื่อยๆอย่าเอามือเด้ โอ้โอ้
ไม่ได้ไม่ได้สิ
นั่น เอาตำให้แตกๆตำให้แหลกๆ
อ๋อเนี่ยกลิ่นมาแล้วฮะกลิ่นเป็นแบบว่า ข่าตะไคร้อะนะฮะ
ใช่มันจะสิหอม
พอกลิ่นข่าตะไคร้เริ่มหอมเตะจมูกก็ใส่เครื่องเคล้าตามแบบฉบับของส้มตำปลาร้ารสจัดจ้านทุกประการคลุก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 ให้เข้าเนื้อโรยหน้าด้วยกุ้งฝอยคั่วแล้วก็เม็ดกระถินนี่แหละค่ะตำหนองคายรสเลิศ
พอได้บ่แต่ว่า
หอมตะไคร้หอมข่าแต่ว่า มันแบบมันไอปลาร้าปลาเลออะไรมันก็จะกลบกลิ่นไปด้วย
กบแซ่บอีหลี
แซ่บแซ่บแซ่บ
เชื่อแล้วค่ะว่าแซ่บจริงและนอกจากส้มตำตำรับอีสานแล้วเจ๊แองจี้แกก็ยังแอบเอาสูตรส้มตำรสเด็ดของชาวเวียงจันทร์จากประเทศลาวมาลองทำให้ชิมด้วย
มีเวียงจันทร์
ตำหมี่เวียงจันทร์
แท้
ตำหมี่เวียงจันทร์เป็นยังไงอ่ะ
ก็คือจังสี่มันสิเป็นลูกจังสี่เป็นผักรวม
อ๋อ
เขามีผักอย่างเขาก็หั่นลวกมาโหลด
อ๋อไม่เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอไม่เคยเห็นมาก่อนไม่เคยได้ทานด้วยฮะ
อันนี้ก็คือพี่ไปเที่ยวเวียงจันทร์พี่ก็เลยไปลองซิมส้มตำทั้งพุ่นอีกเบิงอุ้ยอันมันเป็นเมนูแปลกๆเนาะ มาเพิ่นมาตำอุ้ยของเพิ่นตำแซ่บอีหลีเด้ก็เลยอยากได้เอามาไว้ร้านเฮาเบิง
จ้าหลังจากออกรายการนี้คุณพี่ไปไหนไม่ได้แล้วนะ พอพี่ไปเอาสูตรเข้ามาหมดแล้ว
บ่ฮักเอามาแตะไก่อยู่
ตำหมี่เวียงจันทร์เนี่ยเจ๊แองจี้เขาใช้เส้นเล็กที่ใช้ทำก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะมาลวกให้สุกพร้อมกับผักนานาชนิดทั้งกะหล่ำปีผักกาดขาวถั่วฝักยาวแครอทให้สุกจากนั้นก็เอาลงไปตำเหมือนกับส้มตำเลยล่ะค่ะ
เอาเส้นลงไปเลยคลุกให้มันเนื้อมันแตก
คุณพี่มันเหมือนยำเนาะ
คล้ายๆกันเลยพอแล้ว ขั้นแรกเขาก็ต้องใส่
โรย ถั่วลิสงนะฮะ
ถั่วลิสงขาดไปบ่ได้คือหอมเจียวอ่ะลองซิมเบิงลองซิมเบิงหนุ่ยซิมเบิงอุ๊ยอร่อยไหม
เราดู อร่อยจริงๆ ชอบคือน้องชอบรสประมาณอย่างนี้อยู่แล้วด้วย
ใช
แล้วมันหอ่มไอ้ที่โรยลงไปอ่ะ
รสชาติก็จะคล้ายๆกับยำวุ้นเส้นบ้านเรานี่แหละค่ะแต่เส้นเล็กเนี่ยจะเหนียวนุ่มแล้วก็หอมนัวกว่า เห็นเสน่ห์ปลายจวักกวักให้ผัวหลงของเจ๊แองจี้แล้วอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเจ๊เนี่ยมีแฟนกับเขาหรือยัง
แหมคุณพี่แซ่บเสด็จเสดาวหลากหลายเมนูแล้วก็ความแซ่บของคุณพี่ก็ไม่แพ้ใครแบบนี้พี่ต้องถามตรงๆเลยนะคุณพี่
จ๋า
คุณพี่มีแฟนไหม
แฟนพี่บอกจ้า
จ้า
กับมีอยู่
มีแฟน
มีจ้าสวยๆจักซีบ่มีบ่ได้ดอกค่ะ
พูดเป็นอยู่ไหนขอดูหน่อยแฟนพี่อยู่ไหน
จ้าไปนั่งอยู่เสร็จแล้วเนาะบัดนี้เนาะป้าป้าเอ้ยป้า
ไหนอะ เรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ป้าป้า
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
แหมป้าป้าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่มานะคะเพราะว่าพี่แกนแฟนของเจ๊แองจี้เขาเขินกล้องค่ะแต่ขอบอกว่าอีตอนไปจีบเจ๊แองจี้เนี่ยไม่มีเขินแน่นอน
รู้จักกันยังไงฮะ
ก็ไปเที่ยวงานที่หมอลำครับ
ที่ไหนที่ไหน
ที่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์บ้านพี่เขา
ครับก็เห็นเขาเต้นเต้นเดี๋ยวก็เลยไปถามเขา
หันไปเห็นแล้วก็แบบว่าแหม สวยงามเหลือเกิน
ใช่
ว่างั้นเถอะ
ใช่
พี่เขามาจีบยังไงพี่
ก็มาขอเบอร์ มาขอเบอร์ไปเลย
เขินขอเบอร์แล้วคุณพี่ว่าไง
ก็ตอนแรกก็ว่าสิบ่ให้แล้วเนาะบ่ทันมีโทรศัพท์
เล่นตัว
ก็เลยไปซื้อโทรศัพท์มาก็เลย มาเจอกันอีกรอบก็เลยให้เพิ่นไป
อ๋อ อ๋อ แหมอะไรก็นึกว่าเล่นตัวเปล่าตอนนั้นยังไม่มีก็เลยรีบไปซื้อโทรศัพท์
จีบกันอยู่นานค่ะพี่แก่นก็คิดว่าเจ๊แองจี้เนี่ยเป็นผู้หญิงแต่ความมาแตกเอาวันหนึ่งหลังจากที่พี่แก่นบุกไปถึงบ้าน
ก็มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปเขายังไม่ได้แต่งตัวใช่ไหม แต่งตอนกลางวันนะที่บ้านเขา
ฮะ พอเห็นปุ๊บ
ก็ คนต้องไปเป็นพี่ชาย
อ๋อพอไป
ของเขาอะไร
แกตกใจเลย
ตกใจ
ก็หายไปสักพักบ่ติดต่อ
แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็ให้จังใดได้เนาะมันอาจสิบ่แม่นเนื้อคู่เฮาบ่ อยู่ดีๆแกก็กลับมาติดต่อคือเก่า
โทรไปหา
ทำไมพี่มันทนไม่ไหว
มัน ยังไงแล้วมันบอกไม่ถูก
มันหลงรักไปแล้ว
มันน่าจะใช่นะครับ
หลังจากวันนั้นทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันอยู่2 ปีก่อนที่จะมาตกลงใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยาจนถึงวันนี้รวมแล้วก็7 ปีเต็ม
รักพี่แองจี้ตรงไหน
น่าจะเป็นที่นิสัยนะครับเขาดูแลเราได้อะดูแลเราได้แล้วเขาก็ไม่ค่อยไปเที่ยวอะไรไปไหนเขาอยากให้เราไปด้วยอะ
แฟนน่ะเป็นคนดูแลเฮ็ดกับคุ้งกับข้าวซักพุงซักผ้าวันหยุดให้อันนี้ก็เลยประทับใจเพิ่นมากเพิ่นสามารถดูแลเราได้สินะ
อ๋อ ทำอาหารให้ทานด้วย
จ้ะ
ตลอดเลยเหรอฮะ
ก็ทุกวันครับตอนเย็น
ทุกวันตอนเย็น
ตอนเย็นเย็นกี่โมง
ๆก็
ก็
มาจากเลิกงาน5 โมง
หมายถึงว่าคุณพี่เลิกงาน5
ครับ
โมงปุ๊บพอกลับถึงบ้านปุ๊บพี่ก็จัดการทำอาหาร
ใช่ ใช่
รอภรรยาสุดที่รัก
เป็นพ่อบ้าน
รอกินพร้อมกับเขา
โอ้โห
นอนรอเลย
ซึ่งภรรยาสุดที่รักกลับเที่ยงคืนจ้า
บางทีก็เลทบ้าง
อ๋อเที่ยงคืนบ้างตีหนึ่งแล้วแต่ร้านเลิกดึกเลิกไม่ดึก
ตีหนึ่งตีสอง
ทั้งคู่เนี่ยคอยดูแลเอาใจใส่กันทุกเรื่อง แถมยังบอกอีกด้วยว่าต้องบอกรักกันทุกวัน อย่างนี้ก็ต้องพิสูจน์สิคะว่ารักกันแค่ไหน
อ่ะกอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
นะ
กอดกันหน่อยกอดกันหน่อย
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
เดี๋ยว ไอคนที่เยอะเนี่ยคือซุปตาของเราเนี่ย
ถ้าเขินคุณแรงมาก
เขาจะเขินเพราะว่าคุณเขินนั่นแหละ
เยอะไง
และแต่งชุดฆ่าแขกมากเลย เมื่อกี้ไปแค่เกาะอกสีเขียวพอตอนมอบของแต่งหัวฟูเป็น
เยอะเยอะเลย
เยอะทุกเรื่องเลย
ประทับใจพี่แก่นน่ะ
ใช่
รักแท้รักจริงมากพี่แก่นและเพื่อนๆพี่แก่นว่าไงคะยอมรับเพื่อนสะใภ้ของเราไหมคะ
ก็แรกๆไม่ยอมรับครับ
เอาเหรอ แล้วตอนนี้
แรกๆเขาทิ้งกันหมดเลย
เหรอแล้วพี่แก่นอธิบายไงอ่ะ
ครับ ก็ไม่ได้อธิบายครับก็บอกว่าเราชอบแบบนี้แล้วเขาอยากคบกับเราต่อก็คบไม่คบก็
ก็ครบเนาะ ไม่อยาก
ตอนหลังแล้วตอน
ไม่เป็นไร
ครบก็ไม่เป็นไร
นี้ก็ เรียบร้อยดีไม่กลับมาคบกัน
ครับตอนนี้ก็เหมือนเดิมกลับมาคบกันเหมือน
และ
เหมือนเดิม
เดิม
ที่บ้านล่ะคะพี่แก่นจ๋าและที่บ้านล่ะ
ที่บ้านก็ พ่อแม่เขาคุยกันเรียบร้อยแล้ว
ไปก็ต้องบอกว่าสมัยนี้ความรักไม่มีพรมแดนจริงๆคุณผู้ชมค่ะในเมื่อคนเราเกิดมาจะรักกันแล้วเนี่ยอะไรก็ตามปล่อยให้เราห่างกันไปคนละทิศคนละทางเหมือนคู่นี้เนี่ยอ้าวตายละไม่ใช่แต่สุดท้ายก็ใจมันโหยหาก็ต้องขอบคุณแองจี้และทีมงานนะคะขอบคุณนะคะ
และทีมงานนะคะพี่แก่นนะคะ
ขอบคุณนะคะ
น้องๆตัวตำเหมือนกันนะข้างหลังเนี่ยนะฮะ
ส่วนดีเจซุปตาของเรานะคะวันนี้มาอีกถือว่าเป็นบ้านน้องเองนะคะ อยากมาเมื่อไหร่
นางคุ้นมาก
อยากมาเมื่อไหร่ก็แวะมาเลยใช่เรายินดีต้อนรับดีเจนุ้ยค่
มาเลยก็มา ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะ
ะ
มาช่วงหน้าเราจะพาไปชิมดอกไม้
พูดไปเล่น
พูดไม่ผิดชิมกิน
ชิมดอกไม้
ดอกนี้กำลังฮิตฮิตมากเป็นดอกอะไรและจะอร่อยแค่ไหนอย่าพลาดนะคะ